การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีขาลนะครับ คนเกิดปีขาลหรือปีเสือนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีขาลในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีขาลกันว่าคนเกิดปีขาลนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใด คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ การงานของนักษัตรคนเกิดปีขาลนะครับ 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดปีขาลนั้นจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับ การงานมีเกณฑ์จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับไพ่8คทาเนี่ยจะพูดถึงการที่การงานของคนเกิดปีขาลมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จบางอย่างในเรื่องงานนะครับ เรียกได้ว่าจะพบกับความก้าวหน้าในสายอาชีพ ความสำเร็จที่รอคอยนะครับ อะไรที่เคยเป็นอุปสรรค อะไรที่เคยเป็นปัญหาในเรื่องงานก่อนหน้านี้ก็เรียกได้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถที่จะแก้ไขให้ลุล่วง แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้นะครับ รวมถึงในเรื่องของการเจรจาการติดต่องาน การประชุมงานนะครับ ก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับ อยู่ในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเข้าทางคนเกิดปีขาลเป็นอย่างมากนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีขาลในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้ต้องบอกว่าการงานจะดี การงานจะเด่นเป็นพิเศษ การงานมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้านะครับ คนเกิดปีขาลใครที่สมัครงานไว้ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีแห่งการเริ่มงาน จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องงานนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีขาลต้องบอกว่าไพ่เดอะวิลนะครับจะพูดถึงความโชคดีนะครับและเมื่อขึ้นอยู่ในดวงชะตาการงานนั่นหมายความว่าคนเกิดปีขาลนั้นมีเกณฑ์ที่จะโชคดีในเรื่องงานนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องงานอะไรที่เคยเป็นปัญหาอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคอะไรที่เคยเป็นสิ่งที่คนเกิดปีขาลนั้นหนักอกหนักใจก็ต้องบอกว่าในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีขาลนั้นสามารถที่จะจัดการกับปัญหาอะไรที่เคยแก้ไขไม่ได้ก็จะแก้ไขได้เรียกได้ว่าปัญหาทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีขาลในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีขาลก็ว่าได้ครับดวงชะตาการงานของนักษัตรคนเกิดปีขาลผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างวัน 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีขาลนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีขาลนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีขาล 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้ต้องบอกว่าคนเกิดปีขาลนั้นเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาที่หาเงินเก่งครับรู้ว่าจะมีรายได้รู้ว่าจะสร้างรายได้ได้จากทางช่องทางไหนและก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินนะครับเรียกได้ว่าหาเก่งแต่ในขณะเดียวกันก็มักจะเก็บเงินไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้นั่นหมายความว่าคนเกิดปีขาลพอได้เงินมาแล้วก็มักจะมีเหตุให้อดใจไม่ไหวมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายเงินไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ทำให้เงินทองรั่วไหลได้เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีขาลก็จะต้องระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีด้วยเช่นกันนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้นะครับรวมถึงในเรื่องของการทำสัญญานะครับหรือว่าการติดต่องานในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องหรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองตกลงอะไรกับใครไว้นะครับต้องเซ็นสัญญาพูดปากเปล่าไม่ได้นะครับระวังจะเสียเปรียบคนในเรื่องเงินเงินทองทองครับในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้ครับส่วนถ้าถามถึงในเรื่องของดวงโชคลาภนะครับต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่โดดเด่นนะครับแต่หากคิดจะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงได้นะครับไม่ได้ติดขัดอะไรขอเพียงแต่ว่าดูให้พอเหมาะพอสมก็แล้วกันนะครับคนเกิดปีขาลหรือว่าคนเกิดปีเสือทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีขาลหรือปีเสือผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างวัน 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีขาลนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีขาลหรือปีเสือนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีขาลหรือปีเสือต้องบอกว่าในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีขาลกับคู่รักนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับความรักความสัมพันธ์ก็ดูจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่นโดยเฉพาะคนเกิดปีขาลเองก็จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากคู่ของคุณด้วยนะครับเรียกได้ว่านอกจากจะเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีแล้วเวลาที่มีปัญหาในช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้คู่รักหรือว่าคนรักของคุณนั้นยังมีเกณฑ์ที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือบางอย่างมาให้ด้วยนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีขาลถ้าเป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงเวลาที่ดีและก็อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีความสัมพันธ์พัฒนาไปในทางที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนคนโสดเองแม้จะยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอเนื้อคู่นะครับหรือว่าพบเจอคนที่ถูกใจแต่ก็เรียกได้ว่าคนโสดเองก็อยู่ในช่วงเวลาที่มีความสุขกับสภาพแวดล้อมหรือว่าสิ่งต่างๆที่ดำเนินไปรอบๆตัวนะครับไม่ได้ทุกข์ร้อนไม่ได้รู้สึกไม่สบายใจนะครับหรือว่าร้อนรนใจแต่อย่างใดนะครับเรียกได้ว่าก็มีความสุขในแบบที่ควรจะเป็นนั่นเองนะครับใน ช่วง 1 จนถึง 15 มีนาคม 2564 นี้เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่มีความสุขในรูปแบบที่เป็นนะครับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีขาลผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดปีขาลหรือปีเสือท่านใด ที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงชะตาของคุณกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ Line ID ใต้คลิปนี้นะครับแอด Line ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงกันเข้ามาได้นะครับเอาล่ะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรคนเกิดปีขาลหรือปีเสือทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ